สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเคลียร์คัดชัดเจนค่ะกับดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีนะคะทุกวันนี้เราหลีกเลี่ยงเทคโนโลยีแล้วก็ดิจิทัลไม่ได้นะคะมันเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้รัฐบาลซึ่งมีหน้าที่ในการดูแลความเป็นอยู่ทุกสุขของประชาชนเนี่ยนะคะก็มีความพยายามในการที่จะขับเคลื่อนเอาเทคโนโลยีมาพัฒนาในการทำงานค่ะเพื่อที่จะทำให้ประชาชนนั้นได้เข้าถึงบริการของรัฐได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะยกตัวอย่างแอปพลิเคชันหนึ่งค่ะซึ่งเป็นซูเปอร์แอปเรียกว่าแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะแอปพลิเคชันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมทุกอย่างของบริการภาครัฐเอาไว้ครบจบในที่เดียวแอปพลิเคชันนี้พัฒนาขึ้นโดย DGA หรือว่าสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลค่ะแล้วก็ DGA เนี่ยมีแนวทางมีนโยบายมีเป้าประสงค์ในการที่ทำให้รัฐบาลนั้นเป็นรัฐบาลดิจิทัลนะคะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเรื่องนี้มากขึ้นและรู้จักกับแอปพลิเคชันทางรัฐให้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะวันนี้พูดคุยกันกับดรสุพจน์ เธียรวุฒินะคะผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลหรือว่า DGA สวัสดีค่ะผอ.ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะผอ.คะก่อนที่จะไปทำความรู้จักกันกับแอปพลิเคชันทางรัฐซึ่งหลายท่านน่าจะรู้จักแล้วแล้วก็หลายท่านที่ได้ใช้ชื่นชมมากนะคะผอ.
ครับ
ว่าเป็นแอปพลิเคชันที่มีประโยชน์กับประชาชนมากแต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะเรียนถามผอ.เพื่อทำความเข้าใจว่าเป้าหมายสำคัญในการเป็นรัฐบาลดิจิทัลเนี่ยคำว่ารัฐบาลดิจิทัลคืออะไรแล้วงานสำคัญของ DGA คืออะไรคะ
ครับก็จริงๆต้องบอกว่าตอนนี้ชีวิตประชาชนนะครับก็ใกล้ชิดกับดิจิทัลมากขึ้นนะครับ ตั้งแต่หลังช่วงโควิดมาผมว่าตอนนี้ทุกคนก็ใช้มือถือเป็นใช้ mobile application ใช้ชำระเงินอะไรต่างๆเรียกว่าตอนนี้เทคโนโลยีดิจิทัลก็ไปอยู่ในชีวิตของประชาชนแล้วเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับสิ่งที่
ค่ะ
ภาครัฐเองนะครับตัวเองก็ต้องปรับเปลี่ยนด้วยนะครับโดยการที่เราก็ต้องพยายามทำบริการต่างๆภาครัฐเนี่ยนะครับให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ผ่านทางช่องทางของดิจิทัลนะครับเพราะฉะนั้นคำว่ารัฐบาลดิจิทัลความหมายคืออะไรก็คือว่าการที่รัฐบาลเนี่ยนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับเข้ามาประยุกต์ใช้ในการให้บริการประชาชนและในการบริหารงานของภาครัฐด้วยนะครับเช่นที่ผ่านมาเราจะใช้กระดาษนะครับการประชุมแบบเห็นหน้านะครับหรือการส่งเอกสารก็ยังต้องใช้ไปรษณีย์เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราก็ต้องบริหารงานโดยที่พยายามใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในในทุกขั้นตอนทุกส่วนเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เราสามารถทำงานแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับขณะเดียวกันแน่นอนประชาชนก็จะได้บริการที่สะดวกขึ้นนะครับมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็เลยวางเป้าไว้ว่าต้องทำให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่า
ค่ะ
Smart Nation นะครับให้ประเทศทันสมัยนะครับ แล้วเราก็มี Smart Life นะครับสำหรับประชาชนที่สามารถจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ง่ายขึ้นนะครับเวลามาติดต่อภาครัฐก็ได้รับความสะดวกนะครับสามารถทำได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์อย่างนี้เป็นต้นครับ
ค่ะแล้วแล้วงานสำคัญของ DGA ซึ่งชื่อก็คือสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะคะนั่นหมายถึงการพัฒนารัฐบาลให้ให้เกิดรัฐบาลดิจิทัลให้ได้งานสำคัญนี่คืออะไรที่เรากำลังทำอยู่คะ
ครับ ก็จริงๆเนี่ยเรียกว่าเป็นงานที่ยากและท้าทายนะครับเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนภาครัฐทั้งหมดเนี่ยให้จากการทำงานที่มันเป็นรูปแบบเดิมนะครับให้กลายเป็นดิจิทัลเพราะฉะนั้นเราจะต้องพัฒนาช่องทางนะครับเพื่อให้บริการภาครัฐทั้งหมดเนี่ยสามารถมาทำผ่านออนไลน์ได้ให้ประชาชนเข้าถึงได้
อืม อืม
ทีนี้คุณหญิงต้องอย่าลืมว่าเรามีหน่วยงานภาครัฐเนี่ยนะครับรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดเนี่ย เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ กว่าแห่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ท้าทายมากพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
งั้นภารกิจของ DGA ที่เราจะทำนะครับคือเราเป็นหน่วยงานกลางในการเชื่อมประสานทุกภาคส่วนเข้าด้วยกันแล้วก็ขับเคลื่อนนะครับให้ทุกหน่วยงานภาครัฐเนี่ยปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับไปสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัลนะครับ
อืม อืม
ซึ่งงานที่เราทำคืออะไรนะครับเราก็คือหนึ่งเราก็ต้องทำแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพเดียวกันว่าภายใน สี่ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับรัฐบาลดิจิทัลที่เราอยากเห็นเนี่ยคืออะไรนะครับ
ค่ะ
หน่วยงานไหนใครต้องทำอะไรบ้างขณะเดียวกันเราก็ต้องมีหน้าที่นะครับในการพัฒนาตัวแพลตฟอร์มกลางหรือว่าแอปพลิเคชันกลางอย่างแอปทางรัฐที่พูดถึงเมื่อสักครู่นะครับ เพื่อที่ว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปทำของตัวเองซ้ำซ้อนนะครับตอนนี้ประชาชนต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมากมายก็ปวดหัวพอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลารัฐบาลเปลี่ยนตัวเองให้เป็นดิจิทัลแล้วเนี่ยก็อยากให้ประชาชนได้รับความสะดวกนะครับเราก็มีหน้าที่ในการทำสิ่งที่เราเรียกว่า
อืม เยอะมาก ค่ะ
one stop service application หรือว่าบริการเบ็ดเสร็จณจุดเดียวนะครับผ่านแอปเดียวให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงบริการภาครัฐได้นะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเราก็มีการหน้าที่ต้องไปพัฒนานะครับเรื่องของการบูรณาการข้อมูลระหว่างหน่วยงานต่างๆนะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าเราทำไมถึงต้องเป็น Smart Connector นะครับเพราะเวลาคุณหนิงไปติดต่อราชการเนี่ย บางทีเขาก็ขอให้เราต้องเอาเอกสารราชการมาแสดงนะครับ
ใช่ค่ะ
ไปยื่นซ้ำๆกันหลายๆหน่วยหลายๆที่ซึ่งอันนี้จริงๆเราไม่มีความจำเป็นนะครับเพราะว่า
อืม
ภาครัฐเราเก็บข้อมูลของเราเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีหน้าที่ไปประสาน งานระหว่างหน่วยงานภาครัฐทุกกระทรวงนะครับเข้าด้วยกันว่าให้มีการเชื่อมข้อมูลกันเสร็จแล้วเวลาประชาชนไปติดต่อเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปถามเขานะครับว่าเฮ้ยคุณมีใบขับขี่ไหมคุณมีบัตรประชาชนหรือเปล่าเนี่ยเราก็สามารถเชื่อมจากกรมการปกครองกรมการขนส่งทางบกนะครับเราก็สามารถยืนยันได้เลยไม่จำเป็นต้องไปถามประชาชนอีกอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นงานอันที่สอง
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
อันที่สามที่เราทำคืองานพัฒนาบุคลากรภาครัฐด้วยครับเพราะว่ามีบุคลากรภาครัฐเนี่ยมากกว่าสองล้านคนนะครับในทุกๆประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็น้ข้าราชการครูทหารตำรวจนะครับรวมถึงข้าราชการพลเรือนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่พัฒนาบุคลากรภาครัฐเนี่ยให้มีความพร้อมด้านเทคโนโลยีดิจิทัลใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเป็นนะครับมีการเปิดเรียกว่า
ค่ะ โอ ค่ะ ค่ะ
mindset เนาะเรียกว่าเปิดการยอมรับนะครับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะมาที่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับความสะดวกมากขึ้น
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับแอปพลิเคชันทางรัฐกันหน่อยดีไหมคะผอค่ะเพราะว่าแอปนี้เนี่ยเป็นเรียกว่าซุปเปอร์แอปแล้วก็มีประโยชน์กับประชาชนในการเข้าถึงบริการภาครัฐมากๆ
ครับ ครับ
ความตั้งใจของการทำแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยคืออะไรคะ
เราเรียกว่ามันเป็น Citizen Portal อันนี้ใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษนิดหนึ่งแต่ภาษาไทยจริงๆก็คือว่าเป็นแอปสำหรับประชาชนคนไทยนะครับเวลาจะติดต่อหน่วยงานภาครัฐเนี่ยไม่ต้องไปผ่านต้องไม่ต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเต็มไปหมดนะครับ
อืม
เราอยากให้ที่เนี่ยเป็นเหมือนประตูทางเข้านะครับที่ว่าเวลาประชาชนคิดถึงภาครัฐแล้วอยากติดต่ออยากเห็นข้อมูลของตัวเองที่ภาครัฐเก็บไว้นะครับก็เข้าสู่แอปนี้ที่เดียว
ค่ะ ไม่ต้องเดินทางไปที่นั่นด้วย
ครับ ไม่จำเป็นต้องเดินแล้วครับเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้เวลาเราอยากจะเช็คสิทธิประกันสังคมนะครับว่าเราไปทำไว้ที่ไหนนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ไปรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลไหนได้บ้างเนี่ยบางทีเราก็ลงทะเบียนไม่นานแล้วก็ลืมไปแล้วนะครับอยากจะเช็คทีก็ต้องติดต่อไปที่ไปที่สาขานะครับของสำนักงานเพราะฉะนั้นเราก็วาดภาพไว้ว่าทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงข้อมูลได้ผ่านแอปโดยไม่จำเป็นต้องเดินทางไปนะครับที่สำนักงานอีกประหยัดเวลานะครับแล้วก็ได้รับความสะดวกรวดเร็วนะครับ
อืม ค่ะ บริการที่มีอยู่ในแอปทางรัฐเข้าใจว่าเยอะมากนะคะแต่อยากให้ผอได้ได้แจกแจงให้ฟังเอาแบบที่ประชาชนน่าจะได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้มากๆเลยค่ะ
ครับ ครับ
มีอะไรบ้าง
ครับก็จริงๆถ้าพูดถึงตัวเลขจะฟังแล้วตกใจมีตั้งหนึ่งร้อยสามสิบสี่บริการแล้วนะครับ
โอ้โห
แต่ว่าจริงๆเวลาเราพูดเราอยากให้พูดว่าเเราจะได้ใช้ประโยชน์นะครับจากแอปนี้เนี่ยเรียกว่าครบทุกช่วงวัยกันแล้วกันนะครับสมมุติว่าคุณแม่นะครับเพิ่งจะมีลูกนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับจากทางกระทรวงพมนะครับซึ่งเป็นเรื่องสิทธิสวัสดิการที่มีสิทธิ์ได้รับนะครับเมื่อไปลงทะเบียนแล้วเนี่ยต่อไปทุกเดือนก็จะมีการโอนเงินให้ทุกเดือนนะครับก็สามารถจะเช็คได้ว่าเดือนนี้เงินโอนเข้ามาแล้วหรือยังนะครับ
ค่ะ โอ้
เราได้รับสิทธิ์นั้นถูกต้องหรือไม่นะครับ
ค่ะ
ส่วนคนที่เรียนหนังสืออยู่นะครับตอนนี้ก็สามารถจะเช็คเรื่องผลสอบโอเน็ตได้นะครับผ่านทางแอปพลิเคชันนี้นะครับเพียงเวลาเอาไปแสดงหลักฐานยืนยันก็เอาจากแอปนี้ไปแสดงได้นะครับส่วนในวัยคนทำงานอันนี้เราก็จะมีบริการเยอะหน่อยนะครับเช่นเราต้องไปลงขึ้นทะเบียนนะครับประกันสังคมไว้ประกันสุขภาพไว้เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณหนิงมีสิทธิ์ที่โรงพยาบาลไหนมีสิทธิ์เป็นอย่างไรนี่ก็ตรวจสอบผ่านแอปได้นะครับ
อืม ค่ะ อืม
ถ้าเกิดบางคนนะครับเรามีการเอ่อเรียกว่าออกบัตรเครดิตไปหลายใบเนาะเราก็ต้องมีการเช็คว่าเรามีเครดิตแค่ไหนอย่างไรเนี่ยก็สามารถเช็คเรื่องของเครดิตบูโรได้นะครับผ่านแอปนี้แต่ว่ามันจะเป็นแบบย่อนะครับ
ค่ะ โอ้ดีจัง ค่ะ
ที่ทำให้เราเห็นสถานะว่าเป็นอย่างไรบ้าง
อืม
เราสามารถเช็คสถานะนะครับเรื่องของใบขับขี่บัตรประชาชนนะครับมีข้อมูลเรื่องใบพาสปอร์ตด้วยนะครับซึ่งเราจะมีการแจ้งเตือนก่อนหมดอายุหกเดือนนะครับว่าให้ไปต่อก่อนนะครับส่วนถ้าใครทำใบขับขี่ก็สามารถจะจองเวลาที่จะไปเเรื่องของการไปอบรมนะครับเพื่อจะทำใบขับขี่ได้นะครับ
อืม ค่ะ
ทะเบียนรถยนต์นะครับก็เหมือนกันนะครับใครมีรถไว้หลายคันนะครับบางคนเคยไปโอนลอยไว้ก็น่ากลัวนะครับบางทียังเป็นชื่อเราอยู่เราก็สามารถจะเช็คได้นะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
มีเรื่องของค่าน้ำค่าไฟนะครับ
ค่ะ
สามารถชำระได้นะครับเพราะว่าเราสามารถจะปริ้นเป็น คิว อาร์ Code แล้วก็ใช้ mobile app ที่เป็นของแบงค์เนี่ยนะครับชำระเงินได้เหมือนกันนะครับส่วนใครที่เข้าใกล้วัยเกษียณเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนว่าเมื่อไหร่จะต้องไปขึ้นทะเบียนนะครับเพื่อจะได้รับเบี้ยยังชีพเบี้ยเรียกเบี้ยชราภาพนะครับเพราะมันก็ต้องก่อนก่อนเกษียณนะครับแล้วก็จะได้ไม่เสียสิทธิ์หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเช็คได้ทุกเดือนว่าเงินเข้ามาหรือไม่อย่างไร
อื ม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เรียกว่า เราพยายามให้เป็นบริการที่เราจบนะครับแล้วครบทุกช่วงวัยนะครับสำหรับประชาชน
มีบริการอะไรที่ผอ.คิดว่าประชาชนน่าจะคาดไม่ถึงที่อยู่ในทางรัฐไหมคะ ที่แบบโอ้โหเราตั้งใจจะทำมากและอยากให้บริการประชาชนแต่ว่าคนอาจจะไม่ค่อยรู้อะค่ะ
ครับก็จริงๆเนี่ยทั้งหมดนี่คือเรื่องของการต่อใบต่างๆนะครับที่ใบขับขี่นะครับใบพาสปอร์ตต่างๆนี้เป็นการเตือนให้ทราบนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่คนจะเซอร์ไพรส์กันพอเราบอกว่ามีใบขับขี่แล้วมันก็ตามมาด้วยใบสั่ง
อ่าใช่ค่ะเช็คได้ด้วยเหรอคะ
นะครับจริงๆใบสั่งนี้สามารถตรวจสอบได้ครับเราจะบอกมาหมดเลยแล้วก็สามารถจะชำระใบสั่งได้ด้วยนะครับผ่านทางแอปพลิเค้ชันนี้เลยนะครับ
โอ้โห โอ ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยที่เราอยากทำมากกว่านี้นะครับคือว่าเราสามารถจะตรวจสอบสิทธิ์ได้อันนี้คือสำคัญนะครับอันนี้คือ
อืม
เราเช็คได้หมดเลยนะครับไม่ว่าประกันสุขภาพประกันสังคมนะครับต่อไปเรากำลังจะทำบริการใหม่นะครับก็คือตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราไปทำประกันไว้ตามที่ต่างๆอันนี้เราร่วมกับทางสำนักงานคณะกรรมการประกันภัยนะครับ
ค่ะ
เราจะเช็คได้เลยว่าเราเคยไปซื้อกรมธรรม์ไว้กี่ฉบับนะครับประกันชีวิตประกันสุขภาพอะไรที่ไหนอย่างไร
โอ้ดีค่ะ
แล้วต่อไปก็สามารถจะตรวจสอบสิทธิ์ได้ว่าเราควรจะใช้สิทธิ์ไหนก่อนหลังนะครับเพื่อให้เป็นประโยชน์กับประชาชนเป็นต้น
อื ม ค่ะ
ครับ
ฟังดูเหมือนกับว่าจริงๆแล้วตอนแรกๆเนี่ยก็จะเป็นในหน่วยงานภาครัฐ
ครับ
แต่เหมือนอย่างอย่างล่าสุดที่ไปประสานกับทางทาง
ประกันใช่ไหมครับก็น่า
ประกันอ่าทางประกันภัยเนี่ยก็เหมือนมีแนวโน้มว่าในอนาคตอาจจะไปเชื่อมโยงกับภาคเอกชนมากขึ้นเพื่อให้บริการได้อย่างครบถ้วนมากขึ้นไหมคะ
ครับ ครับก็เรียกว่าเป็นข้อมูลที่เนื่องจากว่าทางคณะกรรมการประกันภัยเนี่ยเป็นคนที่กำกับดูแลธุรกิจประกันภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สามารถจะดึงข้อมูลนะครับที่ประชาชนทำไว้กับบริษัทเอกชน
ค่ะ
ทั้งหลายเนี่ยเข้ามารวมอยู่ในนี้ด้วยเพราะฉะนั้นถึงที่สุดแล้วเนี่ยคือเราอยากให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลนะครับที่ภาครัฐหรือเอกชนจัดเก็บไว้และเกี่ยวข้องกับเขาเนี่ย
อืม อืม
สามารถเข้าถึงผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐได้ก็ทำให้เขาอำนวยความสะดวกได้ถูกไหมครับเวลา
ค่ะ
คิดว่าต้องไปทำอะไรต่อไหมต่างๆนี่ก็สามารถตัดสินใจแล้วก็ดูได้จากแอปเลยครับ
อืม ค่ะ เวลาเราไปลงทะเบียนเนี่ยก็คือเอ่อใช้ข้อมูลหรือว่าใช้อะไรที่ยุ่งยากไหมคะผอ
ครับก็จริงๆตอนนี้นะครับก่อนหน้านี้เราต้องใช้บัตรประชาชนถ่ายหน้าบัตรหลังบัตรนะครับถ่ายหน้าตัวเองแล้วเปรียบเทียบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากใช้เครดิตบูโรเนี่ยก็ต้องไปยืนยันตัวตนเพิ่มเติมนะครับ
อืม
ก่อนหน้านี้เราก็ต้องใช้บัตรประชาชนเนี่ยไปยืนยันที่เช่นตู้บุญเติม
อ่าใช่
ไปรษณีย์ไทยหรือว่าไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับตามร้านสะดวกซื้อนะครับแต่ล่าสุดตอนนี้ครับภาครัฐเรามีการจัดทำตัว
ค่ะ ค่ะ
ดิจิทัล ไอ ดี นะครับหรือเรียกว่าบัตรประชาชนที่มันเป็นแบบดิจิทัลนะครับที่เราเรียกว่าไทยดี
ไทยดีอืม
นะครับเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ถือว่าเรามีบัตรประชาชนที่เป็นแบบดิจิทัลแล้วถ้าใครนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยดีแล้วนะครับสามารถใช้ทางรัฐได้เลยนะครับมันสามารถเอามา
ค่ะ
login หรือว่าเข้าไปใช้บริการทางรัฐได้ทันทีก็ได้รับความสะดวกเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนว่าให้ช่วยดาวน์โหลดนะครับสองแอปพลิเคชันนี้เป็นคู่ฝาแฝดเลย
อืม อ๋อค่ะค่ะ
นะครับก็คือ ดาวน์โหลดไทยดีเสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดทางรัฐด้วยเพราะถ้าดาวน์โหลดไทยดีเฉยเราจะเห็นว่าเหมือนได้บัตรเฉยๆเนาะ
อืม ค่ะ
บางทีไปขึ้นเครื่องบินอาจจะใช้แสดงบัตรนี้ได้แต่ว่าเอ๊ะมันเหมือนยังไม่ค่อยได้ใช้อะไรเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเราโหลดไทยดีปั๊บคราวนี้เราเข้าถึงข้อมูลเราหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
พาสปอร์ตสารพัดเลยนะครับหลักฐานทั้งหลายนะครับเเราเป็นเจ้าของมิเตอร์น้ำไฟที่ไหนอย่างไรหลักฐานปรากฏที่นี่หมดนะครับเช็คได้หมดเลยนะครับ
หมดเลย ค่ะ ทีนี้พอพอด้วยความที่แอปนี้มันมันสามารถจะบอกข้อมูลของเราได้หมดเลยเนี่ยผอ.คะอาจจะมีประชาชนบางคนที่กังวลเรื่องความปลอดภัยของข้อมูล
อืม
ตรงนี้อยากให้ความมั่นใจยังไงบ้างว่าข้อมูลที่ที่อยู่ในแอปพลิเคชันตรงนี้มันจะได้รับความปกปกป้องอย่างปลอดภัย
ครับตอนนี้เราต้องแสดงเอ่อต้องอธิบายให้เข้าใจนิดหนึ่งนะครับว่าแอปนี้เราไม่ได้เป็นการดึงเอาข้อมูลแล้วมาเก็บไว้ที่ DGA
อืมค่ะ
นะครับ มันเป็นการที่เราเอา เรียกข้อมูลจากหน่วยงานที่จัดเก็บนะครับมาแสดงเป็นครั้งครั้ง
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้คุณคุณหญิงจะสบายใจได้ว่าเช่น
ค่ะ
ถ้าเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวเรานะครับเรื่องของทะเบียนบ้านเรื่องของบัตรประชาชนเนี่ยคนที่ดูแลข้อมูลได้อย่างดีอยู่แล้วคือกรมการปกครองที่กระทรวงมหาดไทยนะครับ
อืม
ข้อมูลนั้นเขาดูอย่างดีไม่ให้รั่วไหลแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรากดผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยสิ่งที่เราทำคือเราได้รับความยินยอมจากคุณหนิงนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ไปดึงข้อมูลจากกรมการปกครองมาแสดงที่หน้าแอปพลิเคชันนะครับเมื่อแสดงเสร็จปั๊บเราก็ลบข้อมูลนั้นไปเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เก็บที่
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
DGA ไม่ได้เก็บในเครื่องมือถือด้วยซ้ำนะครับแต่คุณหนิงสามารถเข้าถึงข้อมูลของตัวเองได้แล้วถ้าจำเป็นเวลาเราไปแสดงคนอื่นใช่ไหมครับว่าเรามีพาสปอร์ตนะเบอร์นี้เบอร์นี้จริงเราก็สามารถเปิดแล้วก็แสดงได้
อืม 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 ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นต้องเรียนว่าเราไม่ได้มีการดึงข้อมูลมาเก็บไว้นะครับแล้วก็อันที่สองคือเรามีการดูแลเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยข้อมูลเนี่ยนะครับทุกขั้นตอนนะครับ
ค่ะ อืม
เเรามีการ DGA นะครับเราผ่านการรับรองเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยตามมาตรฐานที่เราเรียก ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง ทั้งองค์กรนะครับซึ่งเป็นมาตรฐานในการดูแลเรื่องความมั่นคงปลอดภัยข้อมูลทั้งองค์กร พนักงานทุกคนต้องมีมาตรการนะครับระบบงาน
อืม
ไอ ที ทั้งหลายเนี่ยเราดูแลเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นระบบของทางรัฐเนี่ยก็เป็นระบบสำคัญหนึ่งที่เราดูแลให้มั่นใจว่าเมื่อเรามาแสดงแล้วไม่มีหลุดรั่วไปที่ไหนนะครับก็ก็ให้ความเชื่อมั่นครับว่าเราจะดูแลอย่างนี้อย่างดีที่สุดครับ
อืม ค่ะเปิดตัวมานานเท่าไหร่แล้วคะผอ.แอปนี้
จริงๆก็เปิดมาสองปีแล้วนะครับก็ปีแรกมีคนใช้งานประมาณสัก สามแสน กว่าดาวน์โหลดนะครับตอนนี้ก็มาถึง เจ็ดแสน กว่าดาวน์โหลดแล้วนะครั้บ
โอ ค่ะ
ก็ถามว่ามากไหมก็อาจจะไม่มากนักเพราะต้องเรียนว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ค่อยมาติดต่อภาครัฐนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามผมคิดว่าแอปพลิเคชันนี้เป็นมีประโยชน์นะครับแล้วก็เคยคุยกับเพื่อนหลายคนพอรู้ก็ไม่เห็นรู้เลยว่ามีแอปนี้ด้วยนะครับ
อืมอืมใช่ค่ะ
นี่ก็เลยอยากจะประชาสัมพันธ์นะครับช่วยกันนะครับลองเอาไปใช้ประโยชน์ดูครับ
ค่ะ ค่ะลองดูนะคะดาวน์โหลดแต่ว่าเวลาอย่างที่ผอ.บอกว่าดาวน์โหลดเนี่ยเป็นสองแอปที่เป็นคู่แฝดกันนะคะไทยดีกับทางรัฐ
ครับ ทางรัฐใช่ครับ
นะคะเดี๋ยวก็จะได้ใช้ประโยชน์ลองดาวน์โหลดแล้วก็ใช้บริการดูค่ะเพราะว่าหลายคนบอกว่ามันสะดวกมากเลยมันสามารถจะตรวจสอบอะไรได้เยอะแยะมากมายทีเดียวทีนี้ผอ.ค่ะเมื่อกี้ผอ.ได้พูดถึงแผน
ครับ ครับ
ได้มีการวางแผนการพัฒนาดิจิทัลของประเทศในภาพในอีก สี่ห้า ปีข้างหน้าในการเป็นรัฐบาลดิจิทัลเนี่ยภาพที่เราวางเอาไว้ในอีก สี่ห้า ปีข้างหน้าของการเป็นรัฐบาลดิจิทัลเป็นยังไงคะ
ครับจริงๆเราก็อยากให้ภาครัฐเป็นภาครัฐที่เราให้บริการประชาชนอย่าง สะดวกนะครับให้อำนวยความสะดวกให้แล้วก็มีความโปร่งใสนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ประชาชนอันนี้คือวิสัยทัศน์ที่วางไว้ในแผนเพราะฉะนั้นภาพจริงๆเรามีผลลัพธ์อยู่สามเรื่องที่เราอยากเห็นนะครับอันแรกคือบริการภาครัฐนะครับที่เมื่อสักครู่เรียนว่าบริการภาครัฐทั้งหมดเนี่ยต่อไปนี้ต้องสามารถทำผ่านออนไลน์ได้ให้ครบนะครับทุกบริการนะครับแล้วก็มาเชื่อมเข้าสู่แอปทางรัฐนะครับหรือว่าเป็น
อืม ค่ะ
One Stop Service ให้ได้นะครับนอกเหนือจากตัวนี้จริงๆเรามี Biz Portal อีกอันหนึ่งนะครับเวลาไปขออนุญาตก็สามารถไปขอที่เว็บไซต์ Biz Portal ได้นะครับแต่ว่าจริงๆเราอยากให้ทุกอย่างเนี่ยทำผ่านแอปทางรัฐนะครับ
อืม ค่ะ
เรามีทำระบบงานนะครับที่รองรับเรื่องของท้องถิ่นด้วยนะครับเพื่อให้ท้องถิ่นต่างๆเนี่ยสามารถจะให้บริการประชาชนนะครับ ทางออนไลน์ได้ด้วยนะครับอย่างตอนนี้เรามีระบบที่เราเรียกว่าท้องถิ่นดิจิทัลนะครับระบบนี้ก็จะให้บริการตั้งแต่เรื่องของขออนุญาตนะครับเรื่องของจ่ายค่าธรรมเนียมขยะนะครับแจ้งเรื่องร้องเรียนต่างๆนี้ก็มีครบถ้วนด้วยเพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์แรกคือการทำให้เกิดบริการทุกบริการต้องเป็นออนไลน์ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วมาเชื่อมเข้าสู่
อืม อืม
One Stop Service นะครับ
อืม
อันที่สองคือเรื่องของข้อมูลนะครับภาครัฐเนี่ยเก็บข้อมูลจากประชาชนมาเยอะมากนะครับหรือจากภาคธุรกิจเนี่ยข้อมูลเนี่ยจะต้องเอามาใช้ประโยชน์นะครับโดยการทำให้เป็นดิจิทัลแล้วมาแลกเปลี่ยนระหว่างหน่วยงานนะครับสุดท้ายกลับไปที่ประชาชนตรงที่เราทำให้เป็นข้อมูลเปิดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ขับเคลื่อนให้เกิดเรื่องของชุดข้อมูลเปิดภาครัฐนะครับตอนนี้มีชุดข้อมูลอยู่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นหกร้อย กว่าชุดข้อมูลแล้วนะครับ ก็แปลว่าเวลาเราอยากจะรู้เช่นตอนนี้จำนวนนักท่องเที่ยวในจังหวัดต่างๆเป็นอย่างไร
อ๋ อ
นะครับจำนวนเอ่อเรียกว่าตัวเลขนำเข้าส่งออกเป็นอย่างไรอย่างเนี้ยเป็นอะไรที่ภาคธุรกิจสามารถเอาตัวเลขนี้ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับเราก็มีอยู่บนเว็บไซต์แล้วก็เปิดเผยให้ทุกคนเอาไปใช้เพราะฉะนั้นเราก็จะขับเคลื่อนให้เกิดการเปิดเผยข้อมูลมากขึ้นมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลมากขึ้นแล้วประชาชนเนี่ยเอาข้อมูลนี้ไปต่อยอดนะครับไปสร้างธุรกิจได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเราก็พัฒนาบุคลากรภาครัฐนะครับกับองค์กรเรียกว่าหน่วยงานภาครัฐทั้งหมดเนี่ยต้องเอาระบบดิจิทัลมาใช้ในการทำงานนะครับเช่นระบบ
อืม
อีเมลระบบ e สารบัญนะครับต่างๆเนี่ยแล้วก็พัฒนาบุคลากรภาครัฐให้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลให้ดี
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นสามเป้าหมายสำคัญที่เราอยากเห็นนะครับแล้วสุดท้ายเป้าที่เราวางไว้คือว่าเราจะยกระดับนะครับดัชนีชี้วัดรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศไทยเนี่ยจากปัจจุบันอันดับที่ห้าสิบห้าให้ไปอันดับที่สี่สิบของโลกให้ได้นะครับเรียกว่าท้าทายมากนะครับต้องดีขึ้นสิบห้าอันดับ
ค่ะ โอ
นะครับ
้ค่ะค่ะ
ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากครับ
ค่ะเอออย่างอย่างการยกระดับดัชนีชี้วัดรัฐบาลดิจิทัลเนี่ยเขาเขาเอาอะไรเป็นตัวชี้วัดเหรอคะผอ
ครับจริงๆที่เมื่อกี้เล่าไปทั้งหมดเลยเพราะเขาก็เวลาเขามาถามสอบถามนะครับเขาก็จะถามว่าบริการภาครัฐเนี่ยมันมีเว็บไซต์กลางไหมที่ทุกคนสามารถเข้าไปที่จุดเดียวแล้วสามารถเช็คได้เลยว่าภาครัฐมีบริการอะไรบ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะไม่อยากให้มีหนึ่งร้อยแอปหรือสองร้อยแอปนะครับทำอย่างไรให้รวมได้
อืม ค่ะ
สองทำอย่างไรให้ประชาชนเข้าถึงง่ายไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปหรือว่ากลุ่มเปราะบางนะครับก็สามารถใช้ได้บางคนอาจจะมีการพิการทางการได้ยินใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทำยังไงให้สามารถดูเว็บไซต์ได้อย่างนี้เป็นต้นหรือบางคนพิการทางสายตาเข้าเว็บไซต์แล้วก็ให้โปรแกรมมาอ่านนะครับเพื่อจะได้ได้รับข้อมูลจากภาครัฐเป็นต้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะครับในการให้ความเห็นต่างๆเป็นต้นเพราะฉะนั้นแนวทางที่เราทำแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลเนี่ยสุดท้ายก็ต้องการตอบโจทย์ว่าเป็นการยกระดับเรื่องของดัชนีชี้วัดตัวนี้ด้วย
ค่ะ อืม ตอนนี้เราอยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้อยู่ที่อันดับห้าสิบห้าครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับสี่ปีที่แล้วเราอยู่อันดับที่เจ็ดสิบสอง
อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วสองปีที่แล้วอยู่ที่อันดับที่ห้าสิบเจ็ด
อื
นะครับ
ม
ล่าสุดเราอยู่ที่อันดับห้าสิบห้านะครับเดี๋ยวปีหน้าก็จะมีตัวเลขใหม่ออกมานะครับก็คงต้องมาลุ้นกันว่าเราจะปรับปรุงไปได้แค่ไหน
ค่ะ ค่ะเรา เราเราตั้งเป้าจะอยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่นะคะ
ที่สี่สิบครับ
สี่สิบในปีหน้า
สิบห้าอันดับภายในปีเจ็ดสิบครับยังพอมีเวลาอยู่สี่ปีข้างหน้าครับ
อ๋อภายในปีเจ็ดสิบ คิดว่าได้ไหมคะ
ก็คิดว่าไม่ง่ายครับแต่ก็ต้องพยายามทำให้ได้ครับ
<laughs> ท้าทายมากเลยนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าเราอยากให้เป็นอันดับสองของอาเซียน
อื
นะครับนี่คือเป้าหมายที่เราวางไว้
ม ค่ะความความท้าทายและอุปสรรคของการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลคืออะไรคะผอ
ครับก็จริงๆต้องบอกว่าคนสำคัญที่สุดคือเรื่องของ mindset นะครับเช่นบางคนก็จะคิดว่าทุกวันนี้เราให้บริการประชาชนได้อยู่แล้วทำไมเราต้องมาเปลี่ยนมาใช้ดิจิทัลใช่ไหมครับหรือบางทีความยุ่งยากลำบากเขาคือว่าบางทีต้องทำทั้งสองอย่างก็ต้องยอมรับเพราะประชาชนบางส่วนก็ไม่ได้เข้าเทคโนโลยีดิจิทัลได้ง่ายก็ยังมาที่สำนักงานอยู่ก็จะเป็นภาระเขานะครับแต่เราก็ต้องแสดงให้เขาเข้าใจว่าการปรับเปลี่ยนไปสู่ดิจิทัลสุดท้ายแล้วจะเป็นประโยชน์กับทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยทั้งประชาชนด้วยแล้วก็ภาครัฐด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ใช่ใช่ อืม อืม ค่ะ
อันที่สองคือเรื่องของการที่เราจะต้องมีการบูรณาการข้อมูลกันนะครับซึ่ง ตอนนี้ก็เป็นปัญหาอยู่เพราะว่าทุกที่ก็ต่างคนต่างเก็บข้อมูลอยู่นะครับในอดีตอาจจะไม่ต้องมีการมาแชร์กันเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องขับเคลื่อนเรื่องนี้สำคัญเลยว่าทำยังไงให้ทุกหน่วยงานเนี่ยมาแชร์ข้อมูลกันนะครับ
อืม
อย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาเรามีการแชร์ข้อมูลกันระหว่างกรมควบคุมโรคนะครับตมนะครับทำให้เรารู้ว่าตอนนั้นมีคนไทยเข้าประเทศกี่คนนะครับที่ไปกลับจากประเทศไหนทำให้เราระมัดระวังเรื่องโควิดได้อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นพอหน่วยงานเริ่มแลกเปลี่ยนข้อมูลกันก็เริ่มรู้ว่าเป็นประโยชน์นะครับมันก็จะต้องผลักดันให้เกิดเรื่องนี้ต่อนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็เป็นเรื่องของเรียกว่าการที่ การที่ลงทุนนะครับทำระบบต่างๆนะครับบางทีอาจจะมีทำแล้วซ้ำซ้อนกันไม่ได้เป็นมาตรฐานเดียวกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการออกมาตรฐานเพื่อให้มันเชื่อมโยงกันได้แล้วก็ พยายามใช้แพลตฟอร์มกลางให้มากที่สุดนะครับหน่วยงานจะได้ไม่ต้องไปลงทุนซ้ำซ้อน
อืม
ครับ
อย่างเรื่องบุคลากรเนี่ยค่ะผอ.เพราะว่า มียังยังคงได้ยินเสียงสะท้อนจากประชาชนอยู่ว่าเนี่ยรัฐบาลก็บอกเป็นรัฐบาลดิจิทัลแต่ว่าแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องซีล็อกบัตรประชาชนไปแล้วนะ <laughs> แต่ว่าเวลาไปติดต่อหน่วยงานภาครัฐบางที่ยังต้องซีล็อกบัตรประชาชนอยู่เลยคือมันเหมือนกับในแง่ของการปฏิบัติอาจจะมีอุปสรรคปัญหาหลายอย่างตรงนี้เราเราแก้ไขปัญหายังไงคะ
ครับเราก็พยายามจะประชาสัมพันธ์นะครับให้บุคลากรภาครัฐนี่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้นะครับล่าสุดเรามีพระราชบัญญัติปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ออกมานะครับซึ่งบอกแล้วว่าทุกหน่วยงานต้องเปิดช่องทางแล้วก็ให้บริการประชาชนเนี่ยเป็นอิเล็กทรอนิกส์ให้ได้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ
อืม
แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้การสื่อสารอาจจะยังลงไปไม่ถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติทุกคนนะครับเพราะจริงๆตามพรบฉบับนี้บอกแล้วว่าเราห้ามเรียกขอสำเนาจากประชาชนนะครับถ้าเรียกเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐต้องไปทำสำเนาเองนะครับซึ่งอันนี้เราก็พยายามขับเคลื่อนอยู่นะครับร่วมกับทางสำนักงาน
ค่ะ ค่ะ อืม
พัฒนาระบบราชการหรือว่าทางกพรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะต้อง ทำเรื่องระบบเชื่อมโยงข้อมูลด้วยเพราะการที่เราไม่ขอสำหรับประชาชนก็แปลว่าหน่วยงานนั้นเขาต้องเข้าถึงข้อมูลกรมการปกครองได้ถูกไหมครับถึงจะเช็คได้ว่าคุณหนิงเอาเป็นคนไทยจริงๆนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
บ้านอยู่ที่ไหนทะเบียนบ้านเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอะไรที่เรารับทราบครับแล้วก็พยายามขับเคลื่อนอย่างเต็มที่อยู่ครับ
ค่ะเอ๊ะเหมือนเมื่อกี้ได้ยินผอ.บอกว่าถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่เรียก เอ่อซีล็อกเนี่ยเราสามารถจะบอกเจ้าหน้าที่ได้ว่าโดยกฎหมายแล้วคุณต้องเป็นคนไปซีล็อกเองใช่ไหมไม่ใช่เราใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับตอนนี้เป็นสิทธิของประชาชนใช่ครับเพราะว่าพรบฉบับนี้ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราคงจะต้องรณรงค์ให้ประชาชนเริ่มรับรู้ด้วยนะครับ
เราบอกเขาได้เลยใช่ไหมคะ อ๋อ ค่ะอันนี้เป็นสิทธิที่ประชาชนควรต้องรู้นะคะ
ครับ ครับใช่ครับ
เพราะหลายท่านเนี่ยเจ้าหน้าที่อาจจะแบบว่า ไล่เราให้ไปซีล็อก
ไปทำสำเนามาห้าชุดอะไรเงี้ยครับครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเออผอ.คะเรื่องของ ผลดีของการเดินหน้ารัฐบาลดิจิทัลกับการพัฒนาประเทศในภาพรวมเนี่ยมันจะส่งผลดียังไงคะ
ครับจริงๆเนี่ยการทำเป็นรัฐบาลดิจิทัลมันเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานอยู่แล้วนะครับแทนที่เราจะต้องใช้กระดาษก็เปลืองกระดาษนะครับแทนที่จะต้องมาเจอหน้ากันเสียเวลาเสียค่าเดินทางก็ไม่ต้องนะครับแล้วพอทำอิเล็กทรอนิกส์ได้เนี่ยแปลว่าเราทำงานจากที่ไหนก็ได้ทุกที่ทุกเวลาอันนี้เป็นประโยชน์ในเชิงของภาครัฐก่อนนะครับแต่สำหรับประชาชนเนี่ยก็สะดวกเลยเพราะแปลว่าไม่ต้องเดินทางมาเจอกันแล้วนะครับไม่ต้องไปเก็บสำเนานะครับแล้วก็สามารถทำธุรกรรมต่างๆออนไลน์ได้เลยนะครับไม่ว่าจากที่ไหนนะครับ
อืม อืม ค่ะ
และแน่นอนสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับของภาครัฐคือมันก็จะเกิดความโปร่งใสด้วยนะครับลดการทุจริตคอร์รัปชันนะครับเพราะว่าต่อไปนี้ทุกอย่างที่เรายื่นเข้ามาในระบบเนี่ยในระบบจะมีการจัดเก็บหมดนะครับว่า
อืม ค่ะ
มี ใครเรียกร้องหรือคำร้องอะไรมาบ้างนะครับอย่างเช่นระบบท้องถิ่นดิจิทัลที่เราทำนะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเวลาเราไปช่วยอปทเนี่ยสมัยก่อนเวลาถ้ามีใครมาร้องบอกว่า ไฟที่ถนนดับนะครับให้ช่วยอปทนี้ไปช่วยแก้หน่อย
อืม
บางทีต้องมาถึงที่ทำการเทศบาลแล้วก็มานั่งเขียนคำร้องบอกเนี่ยมีไฟดับให้ช่วยไปแก้หน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับกระดาษใบนั้นไม่รู้สุดท้ายไปที่ไหนนะครับ
อ๋อ
นายกเทศมนตรีท่านปลัดเทศบาลก็ไม่ทราบนะครับว่าเอ๊ะไปแก้ไขปัญหาแล้วหรือยังพอเราเอาระบบดิจิทัลเข้ามาใช้เนี่ยประชาชนเนี่ยก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็แจ้งทันทีเลยพอแจ้งทันทีแล้วเนี่ยมันก็เข้ามาในระบบนะครับท่านนายกเทศมนตรีท่าน
อืม
ปลัดเทศบาลต่างๆเนี่ยสามารถจะรู้ได้เลยนะครับว่าตอนนี้ที่ประชาชนร้องมาเนี่ยหน่วยช่างออกไปดูหรือยังนะครับแก้เสร็จหรือยังเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยประชาชนก็กลับมาเช็คได้นะครับว่าดำเนินการแล้วเรียบร้อย
อืม ค่ะ
เจ้าหน้าที่มีหน้าที่ต้องถ่ายรูปแล้วก็แสดงให้ประชาชนเห็นอย่างนี้ก็ทำให้บริการประชาชนเนี่ยดีขึ้น
ค่ะ ค่ะมันมันมีโอกาสไหมคะว่าพอประชาชนแจ้งเข้าไปในระบบปุ๊บเนี่ยหน่วยงานนั้นอาจจะแบบไม่ได้เข้าไปเช็คไม่รู้ว่ามีข้อมูลแบบนี้
ครับ ครับเป็นไปได้ครับเพราะฉะนั้นข้อมูลนี้จะถูกแสดงในระบบและทำให้ผู้บริหารเนี่ยเขาสามารถเช็คได้
ค่ะ อ๋อ
ว่ามีเรื่องเข้ามาห้าสิบเรื่องทำเสร็จไปแล้วสี่สิบเจ็ดเรื่องค้างอีกสามเรื่องนะติดปัญหาอะไรหรือเปล่าก็สามารถเข้าไปช่วยแก้ไขได้
อ๋อ ค่ะ อืม
นะครับก็ต้องเรียนคุณหญิงว่าหน่วยงานที่เอาระบบของเราไปใช้แล้วเนี่ยช่วงแรกก็เหนื่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าเรื่องมันจะเข้ามาง่ายขึ้น
ค่ะ
แต่พอสักพักหนึ่งที่เขาระดมคนไปแก้ปัญหานะครับเราทำได้เนี่ยสุดท้ายประชาชนมีความสุขนะครับแล้วผู้บริหารก็สุดท้ายก็จะได้รับการเลือกตั้งเข้ามาในสมัยต่อไปนะครับเรียกว่าเป็นสุดท้ายวินวินทุกคนนะครับแล้วทำให้ภาครัฐก็มีบริการที่ดีขึ้น
อืม อ่าใช่ใช่ ค่ะ ค่ะอย่างเรื่องระบบท้องถิ่นดิจิทัลที่ผอ.เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้เนี่ยตอนนี้มีในทุกองค์กรปกครองท้องถิ่นหรือยังคะหรือเราตั้งเป้าไว้ยังไง
ครับก็ต้องเรียนว่ายังไม่ได้ไปทั่วถึงขนาดนั้นนะครับระบบที่เราวางไว้คืออย่างนี้ครับเวลาเราไปช่วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยถ้าเราไปคุยให้เขาฟังเฉยๆว่าเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนนะ
ค่ะ อืม
เสร็จแล้วเราไม่มีอะไรไปช่วยเขาเลย
อืม
นะครับเขาก็คงหันซ้ายหันขวาไม่รู้ว่าจะทำยังไง
ค่ะ
งั้นตอนนี้เราก็ใช้วิธีว่ามีระบบท้องถิ่นดิจิทัลไปใช้นะครับปัจจุบันนะครับมีการอบรมไปแล้วทั้งหมดนะครับเจ็ดร้อยกว่าแห่งเจ็ดร้อยยี่สิบสามแห่งนะครับแล้วก็
อืม
มีคนติดตั้งแล้วก็ใช้ระบบเราอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแห่งนะครับถามว่าเยอะไหมยังไม่เยอะนะครับเพราะว่าเทียบกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดเนี่ย
อืม ค่ะ
เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ แห่งนะครับแต่ว่าเราต้องใช้เวลาเพราะว่าอย่างที่บอกครับคือมันเรียกว่าปัจจัยสำเร็จสำคัญคือคนเพราะฉะนั้นเราต้องไปอบรมนะครับให้เขาเกิดความเข้าใจแล้วหัดใช้ระบบเมื่อใช้ไปแล้วเกิดความเคยชินเนี่ยต่อไปก็จะขยายผลได้เร็วขึ้นครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะเอ่อผอ.ค่ะอยากให้ผอ.ได้ สื่อสารกับคุณผู้ชมนะคะแล้วก็รวมถึงประชาสัมพันธ์ในช่วงท้ายอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะกับแอปพลิเคชันทางรัฐ
ครับ
ที่เปิดตัวมาเนี่ยก็สองปีแล้วนะคะแล้วก็มีผู้ใช้บริการเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่จะดีมากกว่านั้นถ้าหากว่าประชาชนคนไทยทุกคน
ครับ
ได้ใช้ประโยชน์จากแอปพลิเคชันนี้ค่ะ
ครับ ครับก็อยากให้เชิญชวนนะครับประชาชนทุกคนนะครับให้มาใช้แอปพลิเคชันทางรัฐนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับการใช้งานนะครับ ดาวน์โหลดได้เลยนะครับโดยขอให้ดาวน์โหลดคู่กับแอปพลิเคชันไทยดีนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องของบัตรประชาชนออนไลน์นะครับแล้วก็เมื่อมาใช้กับทาง
ค่ะ
ตัวแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วนะครับท่านจะสามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของท่านได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิสวัสดิการต่างๆที่ท่านมีสิทธิ์ได้รับนะครับแม้แต่ถ้าเป็นข้าราชการก็เช็คเรื่องของกบขได้นะครับ
อืม
เรื่องของเงินทุนต่างๆนะครับอำนวยความสะดวกในการชำระค่าน้ำค่าไฟต่างๆได้ด้วยนะครับก็อยากให้ท่านมาดาวน์โหลดนะครับแล้วใช้แอปพลิเคชันนี้กันแล้วก็ฝากบอกต่อกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรก็ตามนะครับสามารถติดตามข่าวสารนะครับจากเรื่องของ DGA ได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียของเราทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter นะครับเอ่อแล้วก็ ไลน์ นะครับก็ใช้ DGA Thailand ทั้งหมดนะครับ เช็คให้ดีนะครับว่าเป็น Account จริงนะครับเราจะมี
อ๋อ
เอ่อเราจะมีทั้งโล่มีทั้งดาวมีทั้งต่างๆที่เป็น Verify Account คือเป็น Account ที่ยืนยันแล้วว่าถูกต้องจริงๆนะครับว่าเป็นของทางการก็สามารถจะติดตามเราได้ตลอดเลยครับ
อ่า ค่ะ ถูกต้อง อืม ค่ะไปดาวน์โหลดกันนะคะแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะเป็นแอปพลิเคชันที่จบครบในแอปเดียว
ครับ
นะคะวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะดรสุพจน์เธียรวุฒินะคะผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลหรือว่า DGA ขอบพระคุณผอ.นะคะ
ขอบคุณครับ
หมดเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนแล้วค่ะเจอกันใหม่ครั้งหน้าเดี๋ยวกับผอ.ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ